ที่เป็นไปได้ไหมพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จท่านนายกจะส่งเทียบเชิญไปทุกฝ่ายเลยแล้วมันลงสัตยาบันต่อหน้าประชาชน
ไม่ใช่เรื่องของผมเป็นเรื่องของสภาปฏิรูปไอ้กรรมาธิการไปทำมาที่ เพราะเดี๋ยวมันต้องอีกหลายขั้นตอนนะ
เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์หน่อยเป็นคนที่แบบว่า
โจ คุณก็จะให้ผมจะใช้อำนาจพอผมใช้อำนาจคุณก็บอกละเมิดสิทธิมนุษยชนคุณจะเอาอะไรก็เอาให้แน่ทักอย่างมานะคุณอย่ามาไล่ผมแบบนี้นะไม่ได้โมโหหรอกเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไปสร้างสภาพแวดล้อมให้คนเหล่านี้มาร่วมมือไม่ใช่คุณบอกไอ้พวกนี้ไอ้นี่ร่างมาเป็นพวกนี้พวกนั้นไอ้นี่ก็ไปก็เด็กแทนที่จะมากันได้ แล้วคุณมาบอกให้ผมไปบังคับเข้ามาเหรอ แล้วคุณบอกให้ผมใช้อำนาจเชิญผมพ่อมีอำนาจ แต่คุณบอกว่าผมใช้อำนาจมากเกินไปเป็นไม่เป็นประชาธิปไตยเอาไงกันแน่ฮะ
สุดท้ายแล้วถ้าในอนาคตเนี่ยรัฐบาลต่อไปก็บริหารงานประเทศไม่ได้ยังมีความขัดแย้งกันอยู่เนี่ยกองทัพจะเข้ามามีอำนาจ
ผมถึงบอกว่าช่วย สิ ช่วยกันอย่าให้มีสิอย่ามาถามผมวันหน้าผมไม่รู้ เพราะผมส่งให้ท่านแล้วไง ท่านบอกผมต้องเดินรถแมพผมต้องให้เขาเลือกตั้งผมก็ส่งให้ท่านเลือกตั้งและท่านขัดแย้งอีก นั่นแหละเป็นสิ่งที่ท่านทำให้มันเกิดขึ้นกันมาเองทั้งหมดผมไม่รู้
เรื่องความขัดแย้งที่นายกพูดถึงเนี่ยมันจริงแล้วมันสืบเนื่องมาจากการที่ให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติ
ครับ
NHK ว่าถ้าเกิดมีความขัดแย้งอีกเนี่ยทหารต้องแก้ปัญหาอีกคราวนี้ผู้สื่อข่าวไทยก็ถามว่า ถ้าเกิดมีความ ขัดแย้งอีกเนี่ยจะทำอย่างไรนะใช่ไหมคราวนี้พลเอกประยุทธ์ก็พูดถึงประเด็นใหม่เลยคือเป็นการเปิดประเด็นใหม่เลยนั่นก็คือเรื่องของการทำสัตยาบันสงบศึก ซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวถามว่าที่บอกว่าหากบ้านเมืองเกิดความไม่เรียบร้อยทหารจะกลับมาอีกหมายความว่าอย่างไรพลเอกประยุทธ์บอกว่าเป็นการอธิบายว่าสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้เราพร้อมเดินหน้าประเทศในทุกๆเรื่องแต่ทุกอย่างอยู่ที่กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญว่าร่างได้หรือไม่คนที่เกี่ยวข้องจะไปเลือกตั้ง นะการเมืองพรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลจะยอมรับกติกาตัวนี้หรือไม่ก็ต้องไปว่ากันมาไม่ใช่เรื่องของตนแล้วคือพลเอกประยุทธ์ว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
ครับ
ว่าถึงเวลาแต่ละฝ่ายจะรับได้หรือไม่ใช่ไหมคุณชูวัฒน์
ครับครับ
คือถ้าเผื่อไม่ยอมรับก็ต้องไปต่อต้านตนก็ต้องทำให้สงบแล้วก็เดินหน้าให้ได้ เพราะผมมีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจะปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ส่วนรัฐธรรมนูญจะมีการร่างหรือแก้ไขกี่ฉบับตนก็ไม่รู้แล้วส่วนที่ผมพูดว่าหากบ้านเมืองไม่สงบทหารก็จะกลับเข้ามานั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่า จะมีใครรับประกัน กับผมได้หรือไม่ว่าจะเชิญคนเหล่านี้ที่เป็นคู่ขัดแย้งเนี่ยมาเซ็นสัญญาสงบศึกกันได้ไหม ว่าจะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นอีกก่อนการเลือกตั้ง
ครับ
ครั้งนี้ไอ้นี่น่าสนใจเพราะว่าถ้า คือสื่อพยายามถามว่างั้นทหารจะออกมาช่วยใช่ไหมถ้าเกิดขัดแย้งกันอีกหลังเลือกตั้ง
ครับ
คนนี้บอกว่าก็จะมีใครรับประกันได้ไหมว่าจะไม่ขัดแย้งเข้ามาเซ็นสัญญาสงบศึกซะ
ครับ
คือผมฟังดูแล้วคำว่าสัตยาบันเนี่ยไม่ได้มาจากพลเอกประยุทธ์เองแต่มาจากผู้สื่อข่าวถามแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดถึงเรื่องสัญญากันไหมล่ะว่าจะจบ หลังมีการเลือกตั้งแล้ว
คือหมายความว่าเพราะว่ามันเริ่มที่ว่าตกลงถ้ามันไม่สงบอีกเนี่ยทหารจะออกมาอีกหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วผู้สื่อข่าวก็เลยพลเอกประยุทธ์ก็เลยโยนประเด็นออกมาเลยว่างั้นก็มาเซ็นสงบศึกสิ
ครับ
มันจะได้จบ
ครับแล้วผู้สื่อข่าวก็ follow ต่อว่างั้นแปลว่าต้องมีลงสัตยาบันใช่ไหม พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนทำก็บอกว่าก็แล้วแต่อยากจะไปทำก็เป็นเรื่องของอนาคตไป
เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของแต่ละฝ่ายที่รับผิดชอบไปคือหมายความว่าไม่ใช่ว่าท่านจะเป็นฝ่ายเอาเสื้อแดงเอากปปสเอาเพื่อไทยเอาประชาธิปัตย์มาลงนามยอมรับสงบศึกกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าประเด็นที่ผมนั่งคิดเรื่องอยู่เนี่ยท่านกำลังพูดถึงช่วงก่อนหรือหลังเลือกตั้งล่ะเพราะว่าประเด็นที่สำคัญมันเรื่องคือหลังเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันคือ
ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์พูดหมายถึงว่าเมื่อมีรัฐธรรมนูญแล้ว
แล้วเมื่อเลือกตั้งแล้วยอมรับกติกาใหม่
ใช่ใช่แต่ว่าอย่าลืมว่าตอนมีกฎอัยการศึกประกาศกฎอัยการศึกวันที่ 20 พฤษภาคมเนี่ย พลเอกประยุทธ์เรียกทุกฝ่ายมาคุยนะฮะ
ใช่แล้วตอนนั้นก็คุยกันไม่รู้เรื่อง
ตอนนั้น คุยกันไม่รู้เรื่อง
คืออิชชูเรื่องการยอมรับกติกาในอาจารย์ศิโรตม์ผมก็นั่งคิดอยู่ในใจเนี่ยผมเห็นตรงกับท่านนะที่ท่านบอกว่าเซ็นสัญญาสงบศึกมันน่าสนใจถ้าเซ็นสัญญาไปแล้วแล้วถึงเวลามีผลการเลือกตั้งออกมา
ไม่
แล้วสมมุติว่า ประชาธิปัตย์และกปปสก็ยังไม่ยอมรับกติกาอยู่ก็ใช่ไหมมันก็ไม่จบไง
ก็นี่ก็คือปัญหาไงค
ถึงที่สุดมันก็กลับไปวันก่อน 20 พฤษภาคม
คือพวกนี้ไม่ยอมรับกติกาไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเองไง
ือฟังไปมันเหมือนกับว่าไอ้การความขัดแย้งเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งทุกคนไปขัดแย้งกันซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาของประเทศนี้คือเมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ยมีอยู่สองแบบแบบที่หนึ่งคือฝ่ายต้องการล้มการเลือกตั้งเนี่ยหาทางล้มการเลือกตั้งขโมยบัตรเลือกตั้งก็ทุบตีคนที่จะไปเลือกตั้ง
ก็คือกปปส
พอเลือกตั้งเสร็จก็หาทางล้มคนที่มาจากการเลือกตั้ง
คือถ้าให้
แล้วก็เกิดปัญหาแบบนี้ไง
กปปสยอมรับกติกาการเลือกตั้งก็จบไง
ไม่ใช่กปปสคุณปลื้มก่อนหน้ากปปสก็มีพันธมิตร
พันธมิตรด้วย
ฝ่ายต่อต้านการเลือกตั้งเนี่ยมีการหมุนเวียนเปลี่ยนมือมาตลอดช่วง10 ปี
คือถ้าให้พันธ
ฝ่ายซึ่งอยากการมีการเลือกตั้งในประเทศเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรเขาต้องการไปเลือกตั้งเราเรื่องจบ
ผมถ้าเชิญฝ่ายที่แพ้เลือกตั้งมาเซ็นว่าต่อไปนี้ถ้าคุณแพ้เลือกตั้งคุณจะยอมรับความพ่ายแพ้แล้วคุณจะไม่ก่อกวนสร้างความวุ่นวายกับประเทศชาติเนี่ย
คือ
ปัญหาแก้เลย
เดี๋ยวนะฮะตอนเสื้อแดงชุมนุมในปี 53 เนี่ยนะฮะเรียกร้องยุบสภานะฮะเรียกร้องยุบสภาเพื่อจะมีการตัดสินใจใหม่
ใช่
แล้วมีการเลือกก็ไม่ได้แปลว่าฝ่ายเสื้อแดงไม่ยอมรับการเลือกตั้งนะ
ไม่แต่ฝ่ายเขาไม่เก็ตตรงนี้เขาไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเรียกร้องยุบสภาเขาหาว่ามาเผาบ้านเผาเมืองคือเขาไม่คืองี้คือผมคิดว่าผมเข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยพูดตรงประเด็นมากแต่อิชูคือว่าฝ่ายที่ไม่เคยยอมรับกติกาเลยเนี่ย
ครับ ไม่เคยถูกจัดการ
คือฝ่ายต่อต้านการเลือกตั้ง
ก็คือกปปสพันธมิตรแล้วก็ในบ่อยครั้งประชาธิปัตย์ด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีบทบาทในองค์กรอื่นอยู่ในปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นฝ่ายที่ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเนี่ย นั่นแหละที่เป็นฝ่ายที่ไม่รับกติกาไง
ใช่ทีนี้คือว่า
ฝ่ายที่ต้องดึงมาเซ็นสัตยาบันเนี่ย
ทีนี้ปัญหาคือโอเคถ้าเมื่อมีการเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยแล้วบังเอิญว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยถูกเขียนโดยคนซึ่งใกล้ชิดกับกปปส.และพันธมิตรมากเกินไปและเป็นส่วนของความขัดแย้งในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอีกเหมือนกันเพราะว่ามันจะเป็นรัฐธรรมนูญซึ่งคนที่เขียนเนี่ยเป็นพวกซึ่งเกลียดการเลือกตั้งต้องการให้คนซึ่งมาจากการเลือกตั้งไม่มีอำนาจหมดเลยมันก็สร้างความขัดแย้งในอนาคตต่ออีกว่าถ้าคุณเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งคุณต้องการกำหนดนโยบายอย่างที่ประชาชนต้องการเนี่ย
ครับ
ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาอีก
ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของพลเอกประยุทธ์แล้วก็คสช.เลยเพราะว่า องคาพยพทั้งหมดที่เอามาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นองคาพยพที่ใกล้ชิดกับประชาธิปัตย์และกปปส.มาก
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะดูแต่ละคนก็รู้อันนี้ไม่ต้องพูดทีนี้ปัญหาคือถ้าร่างมาแล้วสมมุติว่าฝ่ายเพื่อไทยแพ้
อืม
มันก็จะเป็นมีปัญหาเรื่องกติกาไม่เป็นธรรม ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดฝ่ายนั้นชนะ ฝ่ายเพื่อไทยชนะก็จะเกิดปัญหาเรื่องการไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งอีก
เข้าใจ แต่ผมกลับยังมองว่าฝ่ายเพื่อไทยหรือเสื้อแดงเขาจะมีความสปอร์ตความเป็นนักกีฬาพอที่จะยอมรับผลการเลือกตั้งนะถึง
อืม
ครับ
แม้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญใหม่
ครับ
แต่คุณต้องให้เขาตรงนั้นนะ
ก็ คุณปลื้มก็ดูตัวอย่างเลือกตั้งผู้ว่ากทมเพื่อไทยได้ประมาณล้านประชาธิปัตย์1.2 ล้านเขาก็ยอมรับการเลือกตั้งเขาก็ไม่ได้มาขัดแข้งขัดขาการบริหารของผู้ว่าสุขุมพันธ์
เขาก็กลับบ้านเงียบ เขาไม่ไปยื่นเรื่องให้ปปช.
ก็จบกันไป
ครับคืออย่างนี้ผมคิดว่าเพื่อไทยยอมรับการเลือกตั้งอยู่แล้วเพราะว่าเขามีวิธีทางเดียวที่จะเล่นทางนั้นใช่ไหม
จัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม
คือใครไปคิดว่าเขาใช้ความรุนแรงเนี่ยผมไม่เชื่อแต่ปัญหาคือมันมีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งจริงๆที่รู้สึกว่ากติกามันไม่เป็นธรรม
อืม
อืม
อืมอืม
จะแดงก้าวหน้าแดงเสรีแดงอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคนประชาชนทั่วไปหรือว่า
อืมอืม
ครับ
แม้แต่ประชาคมต่างประเทศก็จะรู้ว่ากติกามันไม่เป็นธรรม
อืม
ครับนะฮะ
แล้วถ้าไปโวยวายก็จะกลายเป็นสร้างความขัดแย้งขึ้นมาหรือเปล่าที่ถ้ากติกามันเป็นปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่การสร้างความขัดแย้งมันคือการออกแบบบ้านใหม่ให้มันตรงกับเจ้าของประเทศเขาอยากจะอยู่
ครับ
อืม
คือ process มันปรองดองหรือไม่
อืม
ครับ
การออกแบบคนร่างกติกาเนี่ยมันปลองดองหรือไม่เนี่ยมันก็ต้องตั้งคำถาม
ครับ
ตั้งแต่ process แล้วมันอย่าไปดูแค่คำตอบ
ครับส่วนเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับตกลงแล้วตอนแรกเนี่ยนะมีงานมันมีหลายประเด็นเหมือนกันแต่ว่ามีงานคืนสู่เหย้าชาวบานเย็นที่14
ครับ
กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันเสาร์วันวาเลนไทน์เนี่ยนะ
ครับ
ชาวบันเย็นคือโรงเรียนยุพราช
ครับ
อ๋อโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยซึ่งตกลงแล้วเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไม่ไป ร่วมงานนี้นะฮะแล้วก็มีประเด็นที่ทางผู้จัดงานเขาชี้แจงมาว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นได้
ครับ
แสดง ความตั้งใจที่จะมาร่วมงานแต่ว่าตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอาจจะไม่สะดวกที่จะมาเพราะว่าอันนี้เป็นฝ่ายของทางคนที่จัดงานเขาบอกว่าเป็น
อืม ครับ คุณยิ่งลักษณ์ส่งไลน์ถึงเพื่อนนะคือ
ส่งไลน์ใช่ไหมอาจารย์พิโรจน์
มีเพื่อนซึ่งเป็นประธานรุ่นเนี่ยนะครับ ถามคุณยิ่งลักษณ์ว่าจะไปร่วมงานเลี้ยงรุ่นไหมนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ขอโทษคณาจารย์ว่าไม่สะดวกจะไปเกรงว่าการที่มีทหารเนี่ยไปดูแลแบบ VIP เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆหลายฝ่ายอาจจะไม่ไปร่วมงานขอพักผ่อนอยู่บ้านแล้วก็กลัวว่ารัฐบาลและคสช.จะระแวงการจัดงานนี้คุณยิ่งลักษณ์ส่งข้อความถึงเพื่อนสั้นๆว่า
อ๋อ
อดทนเธอ
ครับอันนี้คือตกลงคือไม่ไปร่วมงาน
ครับ
ไม่ไปร่วมกันแต่อยากให้ดูคลิปอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ก็ไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน
มีคลิป ซึ่งเป็นกลุ่มโรงเรียนอนุบาลด้วยกัน นะครับใช่ไหมฮะใช่ไหมเพื่อน
ครับลองดูครับคือคลิปคุณยิ่งลักษณ์ไปเจอเพื่อนโรงเรียนอนุบาลแล้วคุณยิ่งลักษณ์พูดกับเพื่อนว่ายังไง
ครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่งอันนี้คุณยิ่งลักษณ์ได้ไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอนุบาลด้วยกัน
นะครับ ใช่ ครับลองฟังเสียงดูครับ
ครับ
ได้กัน
กระเป๋า
ขอบคุณค่ะพี่เปิ้ลขอบคุณค่ะ ก็ของทนไม่ไหววางหัวหน่อยหัวหน่อยข้างหลังไม่เลย ถ้าเราดอกมางามๆกัน
ขออนุญาตนะครับ พี่เปิ้ลเขาเปล่า โอเคครับ
ไม่เอาดอก ไม่มีเสียงไม่ทำสวนกุหลาบเลยนะ
มันเรื่องนี้ซื้อเหมือนกันทุกอย่างซื้อหมดเจ้า
ที่ทำมันก็เข้าไปนู่นสวนเองเลย
สวนกุหลาบ
มาโป๊
กายยัง
เนี่ยผมว่าแต่ก็มาแก่ขาย
ดีนะ
น้อง
น้องอยากขาย
เอา
กุ๊กฮักกุ๊กฮักกุ๊กฮัก อย่างเหรอ
ประกาศจับลงไปรัด
ยับลงไปรัด
ประกาศจับ เจ้าของสถานที่
ยับยับเลย
นายกวันที่14ได้ไปร่วมงานไอ้นกครับ
ไม่ได้ไปค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เบิ้ลขอบคุณ
ขอบคุณค่ะยินดีสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
อดีตนายกคงยังพักผ่อนอยู่ที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ที่ไปนี่เป็นเพื่อนสมัยเรียนที่โรงเรียนอนุบาล เรยีนาเชลีวิทยาลัยนะครับแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเพื่อนที่เห็น
แต่ผมดูคลิปแล้วผมรู้สึกว่านี่มันเป็นคลิปซึ่งแสดงความรักที่คนจำนวนมากมีต่อคุณยิ่งลักษณ์นะฮะและต้องยอมรับว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นหนึ่งในนายกที่ประชาชนไปเลือกมากที่สุดที่ประเทศนี้เคยมีมานะครับความใกล้ชิดที่ประชาชนมีต่อคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสูงมากแล้ววิธีตอบคำถามคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมฟังแล้วผมสะเทือนใจนะฮะคือเพื่อนถามว่าจะได้ไปงานเลี้ยงรุ่นไหมคุณยิ่งลักษณ์ตอบแบบภาษาเหนือว่าบอกได้ไปแล้วเนอะ
อ๋อนั่นออกเมื่อกี้ที่พูดตอนท้าย
คือเราอยู่ในสังคมซึ่งอดีตนายกไปงานเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนเนี่ยก็เป็นประเด็น ว่าไปไม่ได้เพราะจะมีคนไม่สบายใจ
คือพูดน้อยฮะแต่รู้สึกเยอะ
ครับแล้วก็ดูคุณยิ่งลักษณ์คุยกับเพื่อนตอนจบก็น่ารักนะแสดงว่า สวัสดีค่ะพี่เปิ้ลไปก่อนนะคะคือเป็นวิธีพูดแบบชาวบ้านไม่มีท่าทีของพวกลูกหลานคนใหญ่คนโตตระกูลเก่าแก่ที่แสดงความยโสโอหังไปไหนมาไหนต้องมีคนล้อมหน้าล้อมหลังไม่มีเลยประเทศนี้ต้องการนายกซึ่งมาจากผู้นำที่เป็นลูกคนชาวบ้านแบบนี้ฮะ
เดี๋ยว
คุณเปิ้ลไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรสองคนนี้ไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรผมแต่ว่าประเทศนี้ต้องการผู้นำซึ่งมาจากประชาชนแบบนี้จริงๆ
นี่ผูกขาดความชอบธรรม
จริงๆ คือประเทศ
ผูกขาดความชอบธรรม
นี้จะดีกว่านี้อีกเยอะถ้าเรามีผู้นำทุกคนซึ่งมาจาก
เดี๋ยว
คนธรรมดาแบบนี้ซึ่งรู้จักไหว้คนธรรมดาแบบนี้ไงผมไม่เคยเห็นเป็นผู้นำคนอื่นทำ
ครับ เดี๋ยว
เถียงได้นะฮะไม่เป็นไร
เมื่อกี้มีการ์ตูนที่เราดู
จะให้ดูรูปอันนี้ก่อนนะอันนี้ก็น่ารักนะฮะคุณยิ่งลักษณ์กับเพื่อนที่โรงเรียนอนุบาล
อันนี้ก่อนนะโอเค อันนี้คือจากเมื่อวานนี้เลยนะคือจากสถานการณ์ที่คลิปเดียวกันเนี่ยแหละนะฮะ
ครับอันนี้เป็นภาพที่คุณยิ่งลักษณ์ไปเจอเพื่อนที่โรงเรียนอนุบาลฮะ
เดี๋ยวมันขยับเดี๋ยวเขาซูมอยู่เดี๋ยวเขาซูมอยู่โอเคอันนี้นะฮะ
ก็
อันนี้คือก่อนวันวาเลนไทน์พอดีเหมือนเพื่อนๆได้เจอกัน
ใช่ ก็ต้องติดตามกันไปว่าเพื่อนๆจะมีคนไปชวนกินกาแฟเพราะว่าไม่สบายใจที่ไปถ่ายรูปกับอดีตนายกหรือเปล่านะครับ
แล้วก็
มีการ์ตูน
มี การ์ต
ลองดูการ์ตูนอันหนึ่งก็ได้ฮะของมติชน
ูน ล้อเลียนการเมืองมติชน
ครับการ์ตูนมติชนรายวันของคุณอรุณวัชรสวัสดิ์
ครับเมื่อกี้เขาสแกนเก็บไปแล้วนะฮะเดี๋ยวอันนี้มาแล้ว
ครับอันนี้การ์ตูนนี้ดีฮะ ต้องรีบแล้วล่ะกระแสประชาธิปไตยโลกเป็นรูปคลื่นที่กำลังพัดมาสู่ปราสาททรายซึ่ง มีคนแต่งตัวประหลาด ปั้นปราสาททรายอยู่แล้วเขียนคำว่าเมืองประชาธิปไตยอยู่บนปราสาททรายแห่งนั้นนะครับคลื่นกระแสประชาธิปไตยโลกกำลังจะพัดมาสู่ปราสาททรายซึ่งสร้างกันอยู่ในปัจจุบัน
กับ